ให้สุขเอ้ย ผัวไม่มีส่งเสียงหน่อย พี่เป็นคนบ้านนอกหลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นละจงได้เมตตา แม่แค่สั่งนักนามีเมียทั้งที่ละขอให้พี่สาวงาม พวงมะนาวฟังไว้เถิดสาวโอ้ไม่แก้วสาริกา เรือนหอสร้างรอกลางนา ขันหมากจะมาวิวาให้สุขเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอวดีสายไว้จ้าสายตรงไหนขอใหญ่ตรงนั้น แต่งงานกันเถอะครับผมอยู่กับนักร้องสาวช่วงนี้มา
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบถ้ามากล้ำฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีละเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาและทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็น เอาที่สองแล้วก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เธอ ตีลูกเธอและถึงเมื่ออยากเธอ ท้อ น่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน แต่ก่อนก็รำคาญจะลั่นบ้ นอยากแต่งงาน กับเธอ จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็น อาหุ่นทรงแล้วก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เฉย ทำตีลูกเสือและซึ้งเมื่อยามเคยที่ท้องน่ารำคาญจะทำยังไงดีเนาะให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมอายอมให้ประจาน ตะโกนก็รำคาญจะลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
แผนกธูปเทียนหอ
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผมผ่านพ้นกันไปอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋า
จ๋า
นะครับผมรำวงก็จัดกันไปเป็นรอบๆแล้วกัน
ครับผม
นะครับผมหนึ่งรอบก็จัดกันไปห้าผลงานเพลงกันเลยเนาะ
ครับผม
นะครับผมเป่าหมดรอบกันไปก็ลงไปพักเหนื่อยด้านล่าง
จ๋า
นะครับผมเปิดโอกาสให้คุณพี่ได้ดื่มน้ำก็น้องนางรำได้ปะแป้งแบบสวยๆกันด้วยแล้วกันเนาะ
อ่ะฮะ
นะครับผมสำหรับท่านใดที่เพิ่งเดินทางมาถึงแล้วกันนะครับผมขยับเข้ามาด้านในกันได้นะครับผมทางวัดของเราก็มีเก้าอี้จำหน่ายให้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับผมตัวละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ครับผม จ้า ครับผม
นะครับผมถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับผมขอบคุณด้วยแล้วกันนะจ๊ะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาแล้วเนาะร่วมสนุกด้านบนเวทีกันได้เลย
ครับ
เราจะร่วมทำบุญติดพุ่มงานได้แล้วกันนะครับผมครับวันนี้ไม่มีการขายบัตรขายตั๋วใดๆทั้งสิ้น
ครับผมแต่ช่วงหัวค่ำแบบนี้นะครับผมขอเป็นย้อนยุคสักแป๊บหนึ่งนะพี่นะ
นะ สักครู่หนึ่งเออ
นะครับผมเดี๋ยวสำหรับวัยรุ่นอดใจรอเลยวันนี้งานเพลงสนุกสนานมีเพียบเลยนะครับผม
เดี๋ยวดึกวันนี้จัดให้กันอย่างแน่นอนเมื่อกี้
ครับผมในช่วงต่อไปนี้
ครับผมก็ว่าเมื่อกี้ก็ต้องขอบคุณด้วยกันนะครับผมกับเครื่องดื่มเนาะนะครับผมกับทีมงานของน้าทุยนะนะครับผมขอบคุณเครื่องดื่มจากน้าทุยกันด้วยแล้วกันเนาะ
อ่ะ อ๋อ ครับผมมา
นะครับผมมาแล้วก็เดี๋ยวสนุกสนานกันไปแล้วกันช่วงนี้
ครับ
อยากบอกไว้ ยังอยู่ในช่วงแบบของย้อนยุคย้อนยุคใช่ไหม
จ้า
นะครับผมรอบนี้จัดยังไงดีจ้าน้องอูฮะ
จัดลำเต้ยให้แล้วกันนะครับผมพิเศษพี่องค์นะเต้ยกันด้วยนะฮะยาวๆกันไปครับ
เรียนเชิญเลยจ้า
พิเศษกันด้วยนะครับผมอยากยกอยากรำรำนะครับผม กราบเรียนเชิญทุกท่านกันด้วยนะครับผมแนวแนวอีสานสักช่วงหนึ่งนะพี่นา
ที่ไหนก็บอกใช้ได้หมดนะครับ ฝ่ายปกครองฝ่ายอบตก็ใช้นะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยท่านผู้ใหญ่ ที่ห่วงใยให้การมาช่วยเหลือเรา ถือว่าผู้ใหญ่ใจบุญนะ
อย่างวะ โอ้สวัสดีนะอู๊ดด้วยนะฮะหนีเมียมาอีกแล้วโอ้โห แม่ สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองมาให้เจ้าแต่ง คันละมาถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดิน หามก็จริงนะน้องไผ่มองก็วางงามสองคิ้วต่อยังแอบคอก้มห่างตาแม่ผมเหมือนจะบาดใจชา อ้าวชะเฮ้ เฮ้ อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดแล้วมาเป็นคู่สอนแม้นยามนอนแล้วบ่มีไผกอดสองแขนของอ้ายสิซอกอดไว้บ่อยไผมา ต่อ หอมลายคือแม่นแก้มนางหอมต่างว่าสาวอื่นหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ถึง ตามอง อ้าวสว่างไว้สว่างไว้สว่างไว้ชะเฮ้เฮ้ สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองมาให้ก็แต่ง คันละมาถึงยามแรงแล้วก็พาน้องแต่งตัวเดินอ้าวพาแล้วก็จริงนะน้องให้มองก็ว่างามสมคิ้วต่อยังแทบเข้าก้มห่างตาแม่คมเหมือนจะบาดใจชายอยากรู้ว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดแล้วมาเป็นคู่สอนแม้นยามนอนแล้วบ่มีไผกอดสองแขนของอ้ายสิซอกอดไว้บ่อยไผ่มาก็หอมหลายคือแม่นแก้มนะหอมต่างกว่าสาวอื่นหากได้แต่ว่าน้องมาประคองสักคืนเงินแสน หมื่นก็บ่ได้ถือ ตา มอง ไปกันต่อครับผมใหม่ๆช่วงนี้กับคอยน้องใต้ต้นโดนแล้วกันในจังหวะรำวงครับเชิญจ้า เดี๋ยวปีหน้าออกซิงเกิลใหม่แล้ว
ทำไมจ๊ะ
ไอเซนแต่งเอง
ฮะ
คอยน้องหลังประตู
โอ้โห
ยาวปะ
รอฟังแล้วเกินเพลงนี้ เอาเวียงเทียนใต้ต้นโดนพี่นางตะโกนและอยู่เคียงคุณออกลามควายวลิมนกตะเลงกันออกตรงนั้นประจำตรงนั้นไม่มีน้ำเลยพาช่วงงามมานั่งใต้โคนลมพัดไก่เถื่อนโพ พี่ก็น้องวายไม่หายตกใจ จ้า ฮึบฮึบฮึบอายกไปช้า ช้าช้า อะไรวะ ก็รักเคยเคยวานแววน้องลืมเสียแล้วเคยห้อมประจำฝนตกมาพำพำจูงไฟมาหลับหาไม่ทำไม่ไม่รู้น้องไปไหนตุ๊ดจีนปีใหม่น้องยังไม่มา ควายเดินและเล็มยา พี่นั่งน้ำตาไหลตายต้นโน จ้าฮึบฮึบฮึบ กระบุญใหญ่ว่าปีนี้ไม่ลุงคนดีรับบานไม่นองต้นโดนที่ริมน้องมันยังคอยน้องนะมานั่งตายโคนแต่หากไม่ตาวันพี่จะเอาควานไปโคนตะโดนไก่เถือนที่เคยพูด วันนี้ไม่รู้ยังรู้เลยว่า อายาวไปช้า เชิญเชิญ ก็รักเอ่ยเคยวานแววน้องลืมเสียแล้วเคยห้อมประจำฝนตกมาพำพำจงไฟมาหลับหาไม่ทำไว้ไม่รู้น้องไปไหนตุ๊ดจีนปีใหม่น้องไม่มา ควายเดินและเล็มยา พี่นางน้ำตาไหลตายต้นโน ยาวไป กระบุญใหญ่ว่าปีนี้ไม่รู้คนดีลบบานไม่นองต้นโดนที่ริมน้องมันยังคอยน้องนะมานั่งตายโคนถ้าหากไม่ตาวันพี่จะเอาควานไปโคนตะโดนไก่เทือน เคยพูด วันนี้ไม่รู้ยังอยู่เลยไหม ยาวไปยาวไป ร่วมสนุกด้านบนเวทีกันได้แล้วกันเด้อ ช้าช้า เฮ้ยเฮ้ย ระบงผ่านไปเดินทางเข้าสู่สามชาช่วงนี้แล้วกันนะครับผมยาวๆกันไปจ้า Let's go
เรตรินเรไรกล่อมเรือไพรกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่พระธาตุแท้ ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวเขาเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า อันน้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดหลังครัวเข้าจอ กันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้ง รอ เรตรินเรไรกล่อมเรือไพรกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่พระธาตุแท้ ของเราใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวเขาเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า อันน้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดหลังครัวเข้าจอ กันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้ง รอ
โยกไปโยกไป เฮ้ย คนงามพี่ตามพอจองน้องเจ้า ดังเงาก็ประปกป้องพองภัยเดินตามเจ้านั้นมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีกรีเชือนตาคมตะคมดังคมมี สบตาเหมือนดังผาติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้ำแห้งน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านะอยู่ที่ใด โอ้โอนวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้อง คงไม่มี เวรกรรมนั้นคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาไม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงนั้นคงจะห่วงน้องก่อนพี่จอนเมื่อคนจอมจัดพัดมาหนักเบาก็ช่วยหนุ่ยเอาคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามา อยู่ด้วย โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้อง คงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาไม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงนั่งคงจะห่วงน้องก่อนพี่จอนเมื่อคนจอมจัดพัดมาหนักเบาก็ช่วยต้องเอาคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามา อยู่ด้วย
ขออยู่ด้วยคนนะจ๊ะ
ขออยู่ด้วยคนน้อง เดินทางสามชาติกันไปแล้วกันนะครับผมสารต่อน้องอูสักหนึ่งผลงานเพลงกัน
ไอ้น้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไร จะของโสดความเศร้าที่หนาวใจไม่คอยใครเล่า นา ประเดี๋ยวก็แก้เกินกา เหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองแต่ไม้ตาคนไวยชลา ย่อนยาน แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารก็ขึ้นสวรรค์ เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพ งมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน อย่าไปจ้ะพี่จ๋า เอาอย่าไปอย่าไปทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไร ของโสดความเศร้าให้หนาวใจไว้คอยใครเล่า นา ประเดี๋ยวก็แก้เกินกา เหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองละไม้ตาอ่อนไว้ชลา ย่อนยา แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามทางเดี๋ยวได้ไปยมมาบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอ มาเถอะน้องมาแต่งงานกัน ยกไว้เจ้า จบรอบขอบพระคุณจ้า
ขอบคุณด้วยแล้วกันเนาะ
ครับผม
นะนะครับผมจัดให้แล้วกันนะจ๊ะอดใจรอสักครู่หนึ่งเนาะ
จ้า
นะครับผมเดี๋ยวจัดในรอบถัดไปแล้วกัน
โอ้โหวันนี้
นะครับผมกับผลงานเพลงสาวสวนแตงเนาะ
ครับผมโอ้โหนี่พกของกินมาด้วยนะ
อ่า รอบต่อไปจ้ะพี่จ๋าเดี๋ยวรอบถัดไปอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้านี้ขออนุญาตขยับจังหวะขึ้นมาครับ
เป็นร่วมสมัยสักนิด
ครับผม
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจัดให้นะครับผมมาก็ขึ้นมาร่วมสนุกก็ได้นะครับผมหรือว่าของงานเพลงมาได้อยากโยกอยากสนุกเพลงไหนก็ลองแนะนำมานะครับผม
ครับผม
อ่า
ก็เดินทางเข้ามากันเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมทางด้านของทางวัดก็มีเก้าอี้จำหน่ายกันด้วย
อ่า
นะครับผมตัวละยี่สิบบาทนะครับผมเนาะ
ครับผม
นะครับผมเงินทุกบาททุกตังค์นะครับผมค่าเก้าอี้นั้นก็เข้าทางวัดกันด้วย
จ้า
นะครับผมร่วมสนุกกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมทำบุญกันด้วยแล้วกัน
ครับ
ทางวัดก็ไม่ได้ จำหน่ายขายบัตรหรือว่าขายตั๋วใดๆทั้งสิ้น
รำฟรีกันทั้งคืนเลย
ถูกต้องครับผมแต่ว่าเราก็ร่วมติดพุ่มกันได้แล้วกันนะครับผมเป็นค่าน้ำค่าไฟกันไป
อ่าฮะ
นะครับผมบริจาคเข้าทางวัดด้วยแล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋า
ครับผม
นะกันรอบหน้าแล้วกันนะครับผมก็สลับสับเปลี่ยนเข้าสู่รอบสมัยสักหนึ่งรอบ
สักช่วงหนึ่ง
นะครับผมอ่าค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนที่สองของงานกันด้วย
อ่า
นะครับผมอ่าวันนี้ก็เป็นรำวงย้อนยุคกับเราสองหัสวรรค์เนาะพรุ่งนี้ก็ยังอยู่กับเราสองหัสวรรค์อีกหนึ่งค่ำคืน
อ่า พร้อมกับน้องๆรำสามคณะเหมือนกัน
สามคณะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะสลับสับเปลี่ยนไปหนึ่งทีมงานนะครับผมเนาะกับเพื่อนพิษวงศ์ทัศวรรณยังอยู่กับเรานะครับผมแล้วก็ฝันใจตากงด้วย
ครับ
นะครับผมแต่ว่าจันแก้วเมืองเพชรจะสลับสับเปลี่ยนนะครับผมพรุ่งนี้ก็เป็นทีมงานของพรพรหมเมืองเพชรนะครับผมมาแทนจันแก้ว
อ๋อ
อ่ นะครับผมก็สนุกสนานกันได้แล้วกันนะจ๊ะในค่ำคืนของพรุ่งนี้มาร่วมสนุกกันด้วยแล้วกันเนาะ
ครับผม ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับเราสหสวัสดิ์นะครับผมจากปลาเพชรบุรีนะครับผมฝากพี่ๆทุกท่านที่อยู่ในงานนี้ก็ฝากพี่ๆทุกท่านที่ดูผ่านทางไลฟ์สดกันด้วย
โอ้โหวันนี้ตากล้องหลากหลายท่านกันเลยนะครับผมขอบคุณที่เก็บภาพนะครับเก็บวิดีโอไปเผยแพร่กันด้วยนะครับผม
นะ ครับผม
มีแต่สวยๆงามๆนะพี่นะ
ใช่จ้าก็ฝากถึงตากล้องที่รักกันด้วยแล้วกันเนาะ
อ่า ครับผม
นะครับผมสลับเวลาถ่ายน้องนางรำกันแล้วนะครับผมอ่าเร่งแสงปกติกันเลยนะครับผมเวลากล้องซูมมาที่ผมขอเร่งแสงขึ้นเพิ่มอีกหน่อยนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ
อ่ะฮะ เพราะว่า
นะครับผมไปดูกูดำปีมันก้อนทานนะฮะ
โอ้ยไม่ใช่สิ
เออนะครับผม แหมเดี๋ยวก็ยักพูดคุยสักครู่หนึ่งนะครับผมรอน้องมือกองสุดหล่อลงทำธุระส่วนตัวด้านล่าง
เออ มาแล้วมาแล้ว
เออนะครับ
เออ
แหมก็สนุกสนานกันไปแล้วกันนะครับผมกับเรากันด้วยแล้วกันเนาะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวจัดให้ตามคำแนะนำตามคำขอแล้วกันนะครับผมก็รอบร่วมสมัยนะครับผมรอบนี้เดี๋ยวสนุกสนานกับเราแล้วกันนะครับผมร่วมสนุกกันบนเวทีกันได้เลยแล้วกันเนาะอย่าอยากกันไปแล้วกันนะฮะเรียนเชิญทุกท่านแล้วกันนะครับผมกับเราสองหัสวรรค์ช่วงนี้เรียนเชิญเลยจ้า
สโลว์เหลือเกินไอ้เวน อย่าอยากกันไปครับผมสารต่อช่วงนี้ไป
เรียนเชิญเรียนเชิญแล้วกันนะจ้าช่วงนี้อยู่กับผมต่อแล้วกันเด้อ
เรียนเชิญครับผมวัยรุ่นทุกท่านนะ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เฮ้ย
ได้ได้ทุกวัยแล้วกันนะจ้าลุกขึ้นมาจ้า
สว่างคาตากันเลยครับผมวันนี้
เอาเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงตัวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนำมาทั่วถึงเกินไปก็หนอระบงคืนคงดวงใจ โยกไป มาเฮ้เฮ้เฮ้ อยู่กับฉันก็ทำให้เสียใจไม่เคยเจ้าชู้พี่ไม่เคยนอกใจพี่มันจนคงรับไม่ได้แต่ก็มีปัญญาทำให้เธอสบายเขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอร์แล้วฉันก็ยืนดูแดดเดินแปรโมงเลยกับฉันไปก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงตัวก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนำมาทั่วถึงเกินไปก็หนอระบงคืนคมดวงใจ ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาแล้วก็เด้อโอ้โหเอาไปจ้า ก็เราดูออกเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นคงจะรู้คงไม่เอาแล้วเข้ามาเคียงคู่แต่สุดท้ายต้องเปิดประตูประตูหัวใจนะเข้ามานั่งนอนไหลตรงทางใจถ้าเธอออกใจก่อนแต่บอกคงนี้ไม่ทิ้งเธอแน่นอนแต่บอกเงินทองมีกับความรักที่มันจนทำไงไม่ได้พักเก็บเงินเพื่อเธอจะเห็นค่าความรักเธอไม่รอจะไม่เสียใจนะเธอชอบฟังแรปแต่ไม่ชอบฟังลำโอ้แม่งามคำนี้ไปมีไหมก็ได้เธอแล้วเขาเปิดแอร์แล้วแต่ก็ยืนดูแดดกันแต่มองเหลือจากฉันไปก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนำมาทั่วถึงเกินไปก็หนอระบงคืนคมดวงใจ เล็ก